สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ วันนี้มาส่งงานนะครับกับ Toyota vigo นะครับ ไฟเล่ครับ คันนี้นะครับจากของเดิมนะครับเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ ลูกค้าบอกไม่สว่างเข้ามาทำการปรับเปลี่ยนเป็น projector BI-VOX เก้าจุดหนึ่ง Pro นะครับพร้อมวงแหวน บี เอ็ม Style นะครับ ติดคู่ไปกับ bollard Fast เทนนะครับ รับประกัน สิบ ปี ห้าสิบห้า วัตต์เต็มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ ไฟต่ำครับ สูงครับ projector ของเรานะครับ ทุกตัวนะครับจะเป็น bi-xenon สูงต่ำในตัวนะครับ อันนี้แสงหลังจากติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เส้น blue effect เห็นชัดเจนนะครับสองข้างเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เส้น cut off คมๆนะครับ แสงเข้มจัดถนนเลยนะครับ projector BI-VOX เก้าจุดหนึ่ง Pro นะครับ สูงครับ เปิดไฟสูงมาทีสว่างทั้งซอยนะครับ มาดูแสงผ่านฟิล์มครับ แสงในตัวรถและนอกตัวรถนะครับ สว่างไม่ต่างกันเลยนะครับทางร้านนะครับ มีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ติดตั้งชุด projector นะครับเส้น cut off คมๆแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับ อ่ะโอเคครับ ขอบคุณครับ